ตอนนี้ทางเกม Kyrie and Terra Eternal ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ พร้อมกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นใหม่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวละครได้อย่างไว และเล่นได้ง่ายมากๆ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสำหรับเกม Kyrie and Terra Eternal ก็จะเป็นเกมแบบ Cross Platform ซึ่งเราสามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือและ PC บอกเลยว่าถ้าใครมี PC อยู่สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วไปติดตั้งภาพจะสวยแบบมากๆเลยลื่นไหลด้วยของดี และนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขา เราสามารถมาดูรายละเอียดข้อมูลตัวละคร พื้นฐาน และทำความรู้จักเกี่ยวกับเกม หรือจะเป็นในส่วนของการอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ข่าวสารข้อมูลก็มีให้เราไปดูเพิ่มเติมกันได้นะครับด้วยความที่ว่าตอนนี้เกมได้เปิดให้บริการแล้ว เขาก็จะมีกิจกรรมกระดานอีเวนต์ให้เราเนี่ยไปทำการทำเพียงแค่เราล็อกอินในแต่ละวันก็จะได้รับของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานทิมค่าเงินในเกมที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์ทำสิ่งต่างๆ ซื้อของในร้านค้าได้หมดเลย มีสมุด EXP และที่สำคัญวันที่ 7 เราก็จะได้รับเป็นสลักทองบรรพการ เอาไว้ทำการเพี้ยนหาหรือเฟ้นหาเหล่าเซเลสเทีย เพราะเขาจะมีเปิดสุ่มอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ ฉะนั้นต้องมาล็อกอินในทุกๆวันนะครับเข้าเกม และไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีล็อกอินรายวัน 7 วัน ที่เราจะได้รับของเพิ่มเติมไปอีก และพร้อมได้สลักเงินบรรพการอีกด้วยนะครับ และในช่วงนี้เขาจะมี drop rate คูณ 2 โอกาส drop ของจาก monster rate up อีเวนต์ตั้งแต่วันนี้นะครับจนไปถึงวันที่ 2 ธันวากันเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์หลักเขาจะมีการแข่งขันจับเวลาการวิจัยโดมินัสให้เราได้ไปทำการพัฒนาตัวละครเหล่าเซเลสเทียแล้วไปทำการต่อสู้บอสแต่ละตัวเขาจะมีอันดับคะแนน เวลาที่เราสามารถกำจัด monster ได้บอกอยู่ ซึ่งในส่วนนี้สำหรับวิธีการต่อสู้เนี่ยเดี๋ยวมาบอกกันนะครับ เพราะว่าบอสแต่ละตัวก็จะมี mechanic รูปแบบการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกัน ด้วยความที่ว่าบอสมี 3 ตัวเนี่ยอย่างตัวแรกก็จะเป็นมลึกสนธยา หรือบอสกวางธาตุไฟกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวที่2เนี่ยจะเป็นจิ้งเหลนหินผาระดับโดมินัสบอสเลเวล100นะครับธาตุน้ำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเขี้ยวตัน หรือหมูป่า เป็นบอสธาตุลมเลเวล100เหมือนกัน โอ้เดือดเดือดทั้งนั้น แต่ตอนนี้ผมยังสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> แต่อย่าลืมนะครับเขามีกิจกรรมแข่งการต่อสู้จับเวลากันอยู่ และที่สำคัญเลยก็คือ นี่เลยครับ The Price of Protection เป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องต้อนรับตัวละครใหม่ ที่เขาจะมาพร้อมกับตู้ rate up เพียรหาแม่ทัพไฟลุกวันคาน่าตัวละครระดับตำนาน สายโจมตีที่มีลูกเต๋าเป็นเบอร์ 1 3 และก็ 5 ถ้าเราอัปเกรดเลเวลถึงสูงสุด พลังชีวิตจะอยู่ที่ 18,833 พลังโจมตี 4,405 ป้องกัน 1,094 โจมตีเวท 809 ป้องกันเวท 567 และความเร็วสูงถึง 1,761 ค่าความเร็วของเกมนี้มีผลต่อการออก turn ต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็นในรูปแบบการ์ด ถ้ารูปแบบการต่อสู้ตัวละครเนี่ยจะเป็นแบบนี้ และนี่ก็จะเป็นภาพ art สวยมากเท่ด้วยนะครับ skill ตัวละครจะมีทั้งยิงสนับสนุนจำนวนหน้าลูกเต๋า 6 สร้างความเสียหายกายภาพธาตุแสงถึง 120% skill เฉพาะตัวพร้อมบุกสร้างความเสียหายกายภาพธาตุแสง 330% และเป็นการสร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับ พร้อมทั้งมอบสถานะเป้าหมายหลักใน turn นี้ด้วย ยิ่งเลเวลสูงสุดนะ บอกเลยว่าความแรงจะสูงถึง 454.2% กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน skill ติดตัว ช่วงเริ่มต้นจะสร้างความเสียหายกายภาพธาตุแสง 140% ของพลังโจมตี แก่เป้าหมายเดี่ยวแบบสุ่มและมีโอกาส 35% ใส่มึนงงศัตรูได้ skill ติดตัวที่ 2 นะครับ เมื่อพันธมิตรโจมตีเป้าหมายที่ติดสถานะหลักวันคาน่าจะได้รับ stack ยิงประมาณ 1 ชั้นสูงสุด 3 stack บอกเลยว่าเป็นตัวละครสายโจมตีที่ดีแบบมากๆ ควรที่ต้องหาในช่วงเริ่มต้นนะครับสำหรับตู้เพียรหาแม่ทัพไฟลุกมาขนาดนี้แล้วมาพร้อมอีเวนต์ The Price of Protection เขาจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องให้เราเนี่ยไปรู้จักตัวละครมากยิ่งขึ้น และเรายังได้ลองตัวละครสุดโหดวันคาน่าคู่กับโซซาเลีย นี่เลยครับ combo 2ตัวบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับธาตุแสงกับธาตุไฟ ปิง ถอยลูกเต๋าเบอร์ 3 แสงชาตินี่ปะทะศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยิงสนับสนุนนะครับ mark เป้าหมายหลัก โหดไหมโคตรโหดนะครับ เดือดแบบมากๆ สุดยอด ของจริง เราต้องไปเคลียร์เนื้อเรื่องแบบนี้มาก่อนนะครับ โดยเขาจะให้เราสู้ 2 รอบด้วยกันนะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องสลับกันนะครับ อันนี้ monster 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็มีบอสด้วย วานเดนหนามทมิน เจอปะทะศักดิ์สิทธิ์หน่อย โอ้ มีเปิด buff ลง skill ไปอีกนะครับ แล้วก็ skill หมู่ของโซซาเลีย ติดเผาไหม้สินะ พูดอัคคีไปอีกทีนึงนะครับ สร้างถึง 16,000 damage ปลดพนักงาน ตีเข้าไปอีกครับ buff ไม่พัก โอ้โห buff แล้วสวน ไม่ได้แล้วครับ ยุทธศาสตร์ของผู้บัญชาการ เข้าสู่ turn ที่ 2ย่อนไปก่อน ค่อยๆตีครับ ค่อยๆนวด พวกนี้ต้องนวดหน่อย ลูกเต๋าเบอร์ 6 ลง skill ไปอีก อันนี้เราสามารถตั้ง auto ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดเองก็ได้ ยิ่งทอยลูกเต๋าได้ตรงเบอร์ เราก็จะสามารถเก็บเกรดของตัวละครเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลานั้นก็ เปิดท่าไม่ตายบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ ตีไปทีนะครับลูกเต๋าเบอร์ 4 ใช้งาน skill เข้าไปนะครับ แสงชาติ ฟันไปเรียบร้อยจบ ก็ไปลองตัวละครกันได้หรือว่าจะไปทดสอบ ในส่วนของตรงตู้ก็ได้เหมือนกันนะครับเผื่ออยากได้น้องนะนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องอีเวนต์เสริมนะครับแน่นอนเขาไม่ได้มีเพียงแค่นั้นเขายังมี Battle ด่านให้เราไปทำการต่อสู้ซึ่งจะมีอยู่ 6 ระดับด้วยกันเป็นด่านที่จะเอาไว้ใช้ฟาร์มเหรียญเกียรติยศแห่งไฟลุกเนี่ยเราสามารถกดจิ้มค่าเพื่อดูข้อมูลได้ยิ่งเราสามารถลงด่านที่มีระดับสูงได้เหรียญเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะครับและยังมีด่านท้าทายด้วยเราก็จะเจอบอสก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอาจจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับการที่เราต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยก็จะได้คริสตัลจิราไดนะครับ100และถ้าเก็บดาวได้ก็จะได้รับเพิ่มไปอีกพร้อมเหรียญแห่งเกียรติยศไฟลุกเอาไปทำอะไรได้นี่เลยครับสามารถเอามาซื้อของในร้านค้าได้เขาก็จะมี skill ผู้แสงเจิดจ้านะครับเป็นสุดยอดหายากเลยนะจำนวนหน้าลูกเต๋า4ค่าไล่2 cooldown 2จำนวนครั้ง3จะสร้างความเสียหายธาตุแสงกายภาพนะครับเท่ากับ 226% ของพลังโจมตีกายภาพแล้วก็มีโอกาส 40% ใส่มึนงงศัตรูได้ด้วยแรง5นี่บอกเลยว่าความแรงเพิ่มมากขึ้นมากนะครับฉะนั้นเราสามารถเก็บแต้ม 12,000 มาแลกตรงนี้ได้แล้วก็จะมีพวกหนังสือ EP ไอเทมในการตีบวกนะครับแล้วก็นี่ครับสลักทองบรรพการก็แลกได้เหมือนกันหรือจะเป็นพวกกำยานเอาไว้ฟื้นฟู stamina เราก็จะได้เล่นได้นานมากขึ้นถ้าอยากได้แต้มง่ายๆเขาก็จะมี quest ให้เราทำนะครับอย่างเช่นเล่นด่านซ้ำๆถึงตามจำนวนรอบก็จะได้รับเพชรแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเก็บเหรียญถึง 40,000 เหรียญก็จะได้รับของรางวัลอีกนะครับแล้วก็ไปต่อสู้ระดับท้าทายยากด้วยการที่เราเล่นใหม่แบบนี้นะครับบอกเลยว่าจะเป็นข้อดีมากๆเพราะว่าจะมีของแจกนะครับทั้งในจดหมายที่จะได้มาเยอะมากๆนะครับเราสามารถไปเปิดสุ่มหาตัวละครได้และก็จะมีผู้ก่อตั้งมือใหม่ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจให้เราไปสำรวจสถานที่ต่างๆรับคริสตัลจิรนัยและเมื่อสำเร็จถึง 36 ภารกิจยังสามารถเลือกรับตัวละครเซเลสเทีย 1 ใน 3 ตัวนี้ได้นะครับก็จะมีเลจิน่าอันนี้เป็นตัวฟรีที่เราจะได้อยู่แล้วเรียกได้ว่าเป็นตัวละครระดับสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโลซาเลียนะครับตัวที่ลองไปก่อนหน้านี้สายโจมตีนะครับธาตุไฟและเอสเม่สายป้องกันโอ้ชอบตัวไหนก็ไปจัดไปเลือกมาได้เลยนะครับระบบการต่อสู้ของเกมนี้ต้องบอกเลยว่ามีความแปลกใหม่อาจจะต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อยหนึ่งแต่บอกเลยว่าสนุกนะครับระดับอาจจะมี3ระดับมีระดับหายากสุดยอดหายากแล้วก็ตำนานก็คือนี่ครับระดับหายากระดับสุดยอดหายากและก็ระดับตำนานจะมีในส่วนของธาตุซึ่งมีถึง6ธาตุนะครับอีเทอร์ไฟน้ำลมแสงมืดนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมก็จะมีบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นธาตุไหนแล้วก็มีคาร์ดนะครับ Queen Bishop Rune Knight Pro ก็สังเกตได้เหมือนกันนะครับ ตรงธาตุก็จะมีสัญลักษณ์บอก และก็จะมีตัวแปรอื่นๆนะครับ ตามไพ่ทาโร่โอ้โหเรียกได้ว่าตรงนี้นะครับจะมีส่วนสำคัญของเกมแบบมากๆ เมื่อเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำความรู้จักกับเกมมากยิ่งขึ้นใน part ต่อๆไปนะครับ ฉะนั้นตอนนี้รีบมาดาวน์โหลดเล่นเกมกันได้เลยนะครับสำหรับ Kyrie and Terra Eternal เป็นหนึ่งเกมที่ไม่ควรพลาด ลิงก์ดาวน์โหลดผมใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเล่นบนมือถือก็ได้บน PC ก็ดี ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นแบบไหนนะครับ แต่แนะนำให้เล่นบน PC นะครับ ภาพจะสวยและลื่นแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปเปิดตามหาตัวกันด้วย เพราะว่าของแจกในช่วงแรกเยอะมากๆนะครับนี่ฉากการเปิดตัว ฉะนั้นสำหรับ part นี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะ แล้วมาทำความรู้จักกับเกมมากยิ่งขึ้น ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ของดี